นี่ค่ะเมล็ดพริกของเรางอกแล้วค่ะ มีรากสีขาวออกมานะคะ แล้วกระจายลงไปให้ทั่วในกระถางนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เห็นในกระถางนี้อันนี้ก็เป็นกล้าพริกค่ะ เราเพาะจากเมล็ดค่ะ เขาก็เริ่มงอกตั้งแต่วันที่ 4 เดือนที่แล้วนะคะ วันที่ 4 ธันวาคมนะคะ วันนี้วันที่ 7 มกราคมแล้วนะคะ เขามีใบแท้ออกมาแล้วค่ะ พริกนี่นะคะ เวลาเขามีใบแท้ออกมาอย่างน้อย 1 คู่นะคะ นี่เป็นใบแท้ เราก็จะเอามาแยกกล้าค่ะ การแยกกล้านี่ก็สำคัญนะคะ เป็นการช่วยอนุบาลกล้าให้แข็งแรงก่อนที่เราจะเอาไปปลูกในกระถางใหญ่นะคะ ก็จะทำให้กล้าพริกเราเนี่ยเจริญเติบโตดีนะคะ อันนี้ก็เป็นถาดหลุมที่เราจะย้ายกล้าพริกค่ะ เราได้ใส่ดินไปแล้วนะคะ ดินผสมกับเพอร์ไลท์ค่ะ ที่เห็นเป็นเม็ดสีขาว เรียกว่าเพอร์ไลท์นะคะ เดี๋ยวตัวอักษรวิ่งนะคะ ใต้คลิปนะคะ เพอร์ไลท์เนี่ยเขามีคุณสมบัติดีค่ะ ช่วยระบายน้ำระบายอากาศ แล้วก็ช่วยให้รากของต้นพริกนะคะ หรือต้นผักต่างๆเนี่ยเดินดีนะคะ เราใช้เป็นประจำค่ะ ก่อนที่เราจะย้ายกล้าพริกกันนะคะ สิ่งที่สำคัญเนาะเราก็รดน้ำก่อนค่ะ แล้วก็รดให้ชุ่มค่ะ ในการย้ายกล้าพริกกันนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆค่ะนะคะ เราใช้นิ้วมือจับตรงใบนะคะ อย่าจับตรงลำต้นเพราะว่าลำต้นเขาบอบบางเนาะ แล้วก็ใช้ตะเกียบดินสอเก่าๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ตะเกียบแทงลงไปในดินนะคะ แล้วก็ดันต้นของกล้าพริกขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งเนี่ยเราก็ดึงกล้าเบาๆนะคะ พยายามเอาดินติดมามากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ นี่ค่ะต้นนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็วางไว้ก่อนนะคะ เราดึงกล้าออกมาก่อน แล้วก็ค่อยปลูกทีหลังนะคะ ก็ค่อยๆดันขึ้นมาค่ะ เราจะเลือกต้นที่โตที่สุดมาก่อนก็ได้ค่ะ ในการปลูกในถาดหลุมเนี่ยเราก็ทำง่ายๆค่ะ เราก็ใช้ตะเกียบนี่แหละค่ะทำเป็นหลุม ใหญ่พอที่จะเอากล้าของพริกใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ลึกพอนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากล้าพริกใส่ลงไปนะคะ ใช้ตะเกียบก็ได้นะคะ ดันรากลงไปเบาๆ แล้วก็เอาดินกลบค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลบดินนะคะ แล้วก็กดดินรอบๆเบาๆ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็เลือกต้นที่โตที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำด้วยค่ะ สำหรับกล้าพริกที่เหลือในกระถางนี่นะคะ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่เนาะ เนื่องจากว่าเราดันดินขึ้นมานะคะ บางต้นเนี่ยก็รากลอยออกมาพ้นจากพื้นดินนะคะ ง่ายๆเนาะ เราก็ใช้ตะเกียบนี่เลยค่ะ กดรากลงไปนะคะ ให้อยู่ในดิน อันนี้เราก็อนุบาลกล้านะคะ ให้เขาโตขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เราค่อยมาแยกกล้าก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราเอากล้าที่โตออกไปแล้วก็มีพื้นที่เยอะให้เขาเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็ดันรากลงไปในดินค่ะง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ ดินที่เราดันขึ้นมาก็จะอยู่ตัวนะคะ ทำทั้งสองกระถางเลยค่ะ ในการดูแลกล้าพริกกันนะคะ เนื่องจากเราเพิ่งแยกกล้าเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็วางไว้ในที่มีแสงสว่างไปก่อนนะคะ สัก 2-3 วันเนี่ยเราก็วางไว้ในที่มีแดดอ่อนๆก็ได้ค่ะ
เนื่องจากเราอยู่เมืองหนาวค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าหนาวแล้วก็มีแสงแดดไม่ค่อยพอ เราก็ใช้ไฟ LED ปลูกผักช่วยด้วยค่ะ ก็ทำให้กล้าเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงดีค่ะ
เราก็สลับทำแบบนี้ค่ะ ถ้าแดดออกกันนะคะ ก็เอามาวางไว้บนขอบหน้าต่าง ช่วงไหนไม่มีแดดเนี่ยก็ใช้ไฟ LED ปลูกผักช่วยค่ะ วันนี้วันที่ 22 มกราคมค่ะ ก็เป็นเวลา 15 วันแล้วนะคะ ที่เราได้ย้ายกล้าพริกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยนะคะ กล้าพริกของเราเจริญเติบโตดี แล้วก็มีสุขภาพดีนะคะ ใบก็เริ่มโตขึ้น อย่างในกระถางที่2กระถางที่เราเพาะกล้านะคะ ตอนนั้นมีกล้าเล็กๆเราทิ้งไว้เนาะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มเจริญเติบโตค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาแยกในภายหลังนะคะ ถ้าดูสุขภาพพริกของเราโดยรวมแล้วนะคะเขาก็เจริญเติบโตดีเนาะ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเขาโตขึ้นนะคะแล้วก็มีใบแท้อย่างน้อย4ใบนะคะ เราก็จะมาให้ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยที่เราใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นปุ๋ยธรรมชาติ อันนี้เป็นสาหร่ายทะเลสกัดแบบเข้มข้นเนาะแล้วก็เอามาใส่ในน้ำแบบเจือจางนะคะ แล้วก็ใช้รดต้นพริกของเรา อันนี้เป็นปุ๋ยธรรมชาติค่ะเขาก็จะบำรุงต้นพริกนะคะแล้วก็บำรุงรากด้วย ในแกลลอนสีเขียวนี้ค่ะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลแบบเข้มข้นค่ะ ก็มีลักษณะเป็นน้ำแล้วก็มีสีดำแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่ใช้ปุ๋ยแบบนี้นะคะจะใช้ปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะแต่ต้องใช้แบบเจือจางนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้เยอะแบบเข้มข้นเนี่ยอาจจะ เป็นอันตรายกับกล้าพริกเราได้นะคะแล้วก็รดต้นพริกนะคะแล้วก็ในกระถางก็เหมือนกันค่ะแล้วก็รดในกระถางด้วย การดูแลตอนนี้นะคะเราก็ วางไว้บนขอบหน้าต่างค่ะให้มีแสงแล้วก็แสงอาทิตย์ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเราอยู่ในเมืองหนาวนะคะ กล้าพริกจะได้โตเร็วๆแล้วก็แข็งแรงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าพริกใช้เวลานานมากในการเจริญเติบโตนะคะ พอเขาโตขึ้นอีกหน่อยนะคะเราก็จะมาเด็ดยอดพริกนะคะเพื่อให้แตกพุ่มสวย ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ